นี่นะครับงานเดิน ติดตั้งอินเตอร์ ติดตั้งอินเตอร์ ของเขาเดิมๆเนี่ยมามีอยู่ท่อหนึ่งแล้ว แล้วพอดีจะเอามาใส่กันชนใหม่ ก็เลยอ่า เปลี่ยนอินเตอร์ใหม่ไปเลยเพราะของเดิมมันบูบี้แล้ว จะได้จัด กันชนในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเขาเกิดไปไปทำอินเตอร์ใหม่เนี้ยอย่ามันต้องตัดแต่งมันกันชนอีกก็เลยยุ่งยาก ก็ดูเจ้าของเขาเขาโอเค อินเตอร์เนี่ยลูกค้าสั่งมาเองนะครับอ่า สองพันกว่าบาทประมาณสามพัน สามพันนิดๆอ่าครับผมเป็นขนาดเก้านิ้วหนา สองจุดสอง หนา สองจุดห้า นิ้ว อ่าแล้วก็ท่อเนี้ยของผมที่ขายอยู่นะครับ ท่อนี้ ย่อ เอช วาย บี จะหนานะครับอ่าราคาจะสูงหน่อยนะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยแตกง่ายเหมือนกับของถูกๆอันหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ เนี่ย เอช วาย บี ตอนนี้อลูมิเนียมท่ออลูมิเนียมขนาดสองนิ้วครึ่ง เดินใหม่นะครับท่อนี้ผมเดินใหม่ อ่า นี่ครับเดินใหม่ อันนี้ข้อรถ ปากสองนิ้ว ปากไอเดียสองนิ้วตัวนี้สองนิ้วครึ่ง ครับผมท่อเดินใหม่นี่นะครับ จริงๆรถเทอร์โบเดิม อ่าขนาดเนี้ยเดิมๆเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นสองนิ้ว สองนิ้วแล้วมาเข้าอินเตอร์ แล้วออกจากอินเตอร์นี่เป็นสองนิ้วครึ่ง เพื่อให้กำลังอัดมันดีนะครับ อ่ามัน มัน มันไม่รอรอบจนเกินไป แต่อันเนี้ยเขาใส่สองนิ้วครึ่งมาสองนิ้วสองนิ้วครึ่งมาแล้วก็ไม่เป็นไร ครับ ภายภาคหน้าเขาเขาเจ้าของรถเขาไปเปลี่ยนอินเตอร์เอ้ยไปเปลี่ยนเทอร์โบ ไปทำปั๊มอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วก็คือเสร็จเลยในชุดเดียวจบเลย ขายึด ขายึดตัวนี้เป็นขายึดสแตนเลสนะครับ อ่าขายึดสแตนเลสหนาหกมิล หนาหกมิล เนี่ยหนาหกมิล แล้วก็เอามาเชื่อมเชื่อมเชื่อมเป็นเชื่อมเป็นตัวทีนะครับ ไม่ใช่เป็นฉากนะครับ เป็น เป็นสแตนเลสเส้นหนาหกมิลอ่าแล้วก็มาเชื่อมนะครับเชื่อมเป็นจุดๆไว้ครับ อืม ครับ เชื่อมเป็นจุดๆไว้ ครับ ครับครับยึด นะครับ มันจะเป็นหูยึด ตัวนี้เป็นในตัว อ่าครับ แล้วก็ยึดน็อตเดิมสองตัว ยึดอินเตอร์ ครับ แล้วท่อนล่าง ท่อนล่างก็เป็นฉากอลูมิเนียม หนาหกมิลเหมือนกัน แล้วก็สล็อตรู เพื่อว่าให้ลมเข้า ให้ลมเข้านะครับ ให้ลมเข้า อ่า อินเตอร์เนี่ยอาจจะขยับไป ด้านขวารถนิดนึง เพราะว่าด้านนี้มันติด ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้นี่แอร์ผมเรียกไม่ถูกครับ อืม รวมๆแล้วก็ไม่มีอะไร รวมๆแล้วก็ไม่มีอะไร เสร็จแล้ว เสร็จแล้ววันนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายเดิน อ่า ผ่ากันชน ผ่ากันชนต่อ พวกเนี้ย บางที่ เขาก็ใช้เป็นเหล็ก แต่ผมที่เลือกที่ไม่ใช้เป็นเหล็ก เพราะว่าขี้เกียจมาทำสีอยู่ ยอมเสียเงินแพงหน่อย แต่งานมันออกมาดูดีหน่อย นะครับ อ่า อยากจะให้เข้ามาคุยเข้ามาดูงานกันก่อนดีกว่าครับ อ่า เพราะว่า อ่า หนึ่งที่ลูกค้าชอบถามเรื่องราคาเนี้ย จะรู้ราคาแล้วก็ตอบก็คือว่าแพง แต่ ที่มันแพงเนี่ยมันแพงเพราะสาเหตุอะไร แต่ตรงนั้นลูกค้าไม่ได้คิด สแตนเลสนี่นะครับ เจาะรู ตัด เจียทุกอย่าง เปลืองอุปกรณ์มาก ดอกสว่านนี่คือ อย่างกินนะครับ เจาะยากมาก สแตนเลสยิ่งหนาๆอย่างนี้ คือต้นทุนนะครับ มันต่างกัน แต่ถ้าเกิดมองว่า อ่า เราเอาสแตนเลสมาเจาะรูปุ๊บ กับเราไปซื้อเหล็กมาทำปุ๊บ ต้องส่งทำสี คือคำว่าทำสีคือถ้าพ่นสักแต่พ่นให้มันจบจบอ่า มันก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดทำให้ดี powder coat ไปเนี่ย ค่า powder coat มันก็ ก็สูงอีก อ่า เนี่ยถ้าเกิด อยากทำชิ้นงานเหล็กเชื่อมอลูมิเนียมนู่นนี่นั่นเนี่ยเข้ามาคุยกันได้ครับ เข้ามาคุยกันที่ร้านเลย ครับ จะได้เห็นว่าเอองานเนี้ยวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ใช้แบบไหน อ่า เรื่องราคาเนี่ยค่อยว่าว่ากันทีหลังได้ครับผม สวัสดีครับ